ก็วันนี้ตั้มครับเดินมาทางมาส่งรถครับที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ กับส่งมอบให้กับคุณพี่คุณนุชเนาะคุณพี่นุชครับอ่าคุณพี่นุชอ่าจบแคมเปญอะไรครับพี่
ค่ะ ดาวน์ห้าพันค่ะ
ออกรถ ห้าพัน จริงไหมครับพี่
ใช่ค่ะ จริงค่ะ
จริงเนาะวันนี้ยืนยันนะครับว่ากับทางบ้านเนาะว่าเรา
ยืนยันค่ะ
ออกรถ ห้าพัน จริง
ค่ะ
ของแถมเป็นไงบ้างครับพี่
ถูกใจมากค่ะ
เยอะเนาะ
ใช่
แม็ก ประกันพรบจดทะเบียนตู้ทึบนะครับกันศาสตร์นะครับและไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งมอบเนาะการบริการนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
รบกวนพี่นุชการันตีกับทางบ้านให้หน่อยครับที่กำลังตัดสินใจจะออกรถเนาะว่าจะแนะนำมาทางนี้ไหมครับ
ใครที่สนใจโตโยต้าหรือรถกระบะทำงานก็ขอให้มาซื้อที่โตโยต้า
อยุธยาเนาะ
ใช่ อยุธยาเนี่ยค่ะ
นะครับยังไงก็รบกวนฝากพี่นุชนะครับ
ค่ะ
รถคันต่อไปก็รบกวนฝากไว้ในใจด้วยนะครับอีกคันหนึ่งเนาะได้ครับพี่ให้รถนะครับเดินทางปลอดภัยเนาะเงินทองไหลมาเทมานะครับร่ำรวยเงินทองเนาะอย่าลืมนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับที่จะออกรถยนต์ป้ายแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับที่โตโยต้าอยุธยาสาขาเสนาครับกับเซลล์ปั้มจัดให้นะครับยังไงขอบคุณนะครับพี่วันนี้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ